สวัสดีทุกคนสวัสดีตอนสวยๆเนาะโอ้ผมเข้าปาก <laughs> ตอนนี้อูกำลังสิไป ปิดห้านกำลังสิไป ขายยางพาราอยู่สวนเนาะเอาเอายางพาราอยู่สวนไปขายเป็นงวดสุดท้ายของ อ่าปีนี้เนาะก็คือจะเริ่มกรีดยางหันจะเริ่มกรีดประมาณเดือนห้าเดือนสี่เดือนห้าเนาะแล้วก็จนฮอดเดือนสิบสองฮอดเดือนเดือนนี้ละกะหยุดขีดเนาะเพราะมันหมดหน้ามันละแต่ว่าบางคนเพิ่นก็ขีดจะจะขีดตลอดปีเลยแต่ว่าสำหรับสวนน้องอูเองแล้วก็คือจะขีดฮอดประมาณเดือนนี้แล้วก็จะเซาเนาะเพราะว่าใบไม้มันแห้งลงมาหมดแล้วและอากาศมันก็เริ่มบ่บ่หนาวแล้วสิหั้นนะใบใบต้นใบยางหั้นนะมันแห้งมาหมดแล้วมันก็อากาศก็เริ่มบ่หนาวแล้วก็เลยสิปิดหน้ายางก่อนเนาะจนประมาณ อ่าน่าจะเดือนสี่น่าจะเดือนสี่ เดือนสองเดือนสามพักหน้ายางเนาะเดือนสี่อะจังค่อยเปิดหน้ายางอีกเทื่อหนึ่งอะจังค่อยสิขีดยางอีกเทื่อหนึ่งเนาะตอนนี้อูก็สินำไปหาแม่อยู่สวนก่อนแล้วก็สิไปขายยางพาราไปเบิ่งว่ามื้อนี้ราคาสิเท่าใดแล้วก็สวนยางของน้องอูจะได้จักกิโลเนาะประมาณนี้เนาะไปไปเบิ่งนำกันว่าสิได้เท่าใด ฮ่าเดี๋ยวมื้ออื่นก็เป็นดองหมู่น้องอูแล้วเนาะ มื้ออื่นก็ต้องได้ตื่นแต่เช้าไปช่วยเวียกหมู่เนาะเดี๋ยวสิถ่ายบรรยากาศงานดองมาฝากทุกคนเด้อก็ขออนุญาตหมู่แล้วเนาะ หมู่ก็ว่าเออถ่ายโลดว่าสิหมู่ก็ว่าสิ <laughs> แล้วก็สิไปถ่ายรูปมีหยังให้หมู่แด่สิเนาะแล้วก็ อ่า หมู่หมู่หมู่น้องอูผู้นี้นี่เป็นหมู่ที่แบบฮักแพงกันเอาแท้เอาว่าแบบอูจะมีหมู่ที่อยู่สนิทนำกันอยู่ประมาณสองคนเนาะก็คือเออสามคนมีแก๊งมีสามคนก็คือมีมีอู้มีรถแล้วก็มีตูนเนาะรถรจนาก็แต่งงานแล้วส่วนตูนก็แต่งงานจะแต่งงานมื้ออื่นแล้วส่วนสุดท้ายเหลือแต่อู้คนเดียวนะ <laughs> แต่ก็บ่เป็นหยังเนาะอ่าใช้ชีวิตโสดๆไปแล้วก็ไปเที่ยว <laughs> เดี๋ยวอ่ามื้ออื่นสิถ่ายบรรยากาศงานแต่งมาให้ทุกคนเบิ่งเดี๋ยวประมาณตอนสวยๆก็น่าจะ ไปเข้าไปในงานเบิ่งว่ามีอิหยังให้ช่วยเฮ็ดเวียกบ่เสียแต่ว่ามื้อนี้สิไปตอนนี้สิไปอันนั้นก่อน ไปขายยางก่อน <laughs> นำไปหาแม่ก่อน อึ๊บอึ๊บอึ๊บอ่ะโอเคเจอกันอยู่สวนยางทุกคน อ่ะ นี่ทุกคนมาฮอดสวนละ สวนแห้งหมดใบไม้ร่นหมดละใบยางร่นหมดละ นี่ พื้นก็สิมีแต่ใบยางหมดละ เพราะว่ามันฮอดฤดูใบไม้ร่นละ หน้ายางก็สิประมาณนี้ ขีดดีอยู่ นี่ แห้งหมดจักหน่อยเดี๋ยวก็ต้อง อ่าก้างเขาเอิ้นนั่นเด้อว่าก้างยางตกลงมาแล้วก็มาเอา ก้างยางนี้ไปดังไฟ ตอนนี้หันสวนน้องอูนี่แห้งหมดแล้วสวนไผ่ก็แห้งหมดคือกันคืออยู่ทางเทิงก็คือใบร่นเกือบหมดละเห็นบ่ แต่ว่าทางลุ่มนี่ยังอยู่แต่ว่าทางเทิงหันใบร่นเกือบหมดละหันขีดไปน้ำยางมันก็ แห้งน้อยลงละ นี่ ขายยางงวดสุดท้ายแล้วนี่ แต่ว่าคันแต่เขาก็รับซื้อตลอดได้แต่คันถ้าไผแบบบางส่วนเขาก็สิแบบว่า บางส่วนเขาก็สิแบบว่าขีดตลอดปีกะกะอันนั้นก็สามารถแบบว่าเอาไปขายได้ตลอด แต่ว่าสำหรับสวนน้องอูเลยฮอดยามปิดหน้ายางเราก็ต้องปิดหั้นนะให้ยางมันพักผ่อนแด่นะแบบบ่ขีดมันตลอดสินะตอนนี้มันก็แห้งละนี่ประมาณนี้เนาะแห้งหมดแล้วนะแม่เนาะว่าส่วนยางแห้งหมดแล้วเนาะไปวันนี้ไปขายยางกันงวดสุดท้ายสิได้เงินเท่าเด้อไปแห้งหมดแล้วใบไม้ร่นหมดละแต่ว่าอากาศอยู่ล้องชานช่วงนี้ทุกคนดีดีได้
ลูกไม่ได้ไปหรอ
อันนี้เป็นน้องอยู่สวนยาง
โอ้
<laughs> พอตุกอันนี้ส่วนอันของคนอยู่ในหมู่บ้านนี่ก็แห้งหมดละอันนี้ก็ได้อ้ายวันนี้ไปขายยางกัน อากาศดีดีทุกคนมองไหมฟ้าลมแล้วก็แดดแจ้งดี
ตัวฮ้อนเนาะแดดซื่อๆแต่บ่ฮ้อน
อืม แม่นแดดดูสิแต่บ่ฮ้อนอืมโอ้ไม่อ่านได้ไล่บ่เอออย่างเดียวว่าเฮาป้าทุกคนยางไล่ขนาดงวดสุดท้ายนี่
เอาไม่สิไปก็เดี๋ยวนี้
ซอกบอลจอดรถ
เบิ่งซอกบองจอดรถเด้อนี่
เบิ่งยางก่อน
พี่เราก็เข้าพี่น่ะหน่อย
ฮะเขานี่เนาะ
ได้เข้าไปนี้เออได้เข้ากับเข้าแล้ว
โอ้กลิ่นรุนแรงมากเลย
ป้าอุ่นน้อยเดี๋ยวเขาไม่อ่ำว่า
เออจอดแล้วว้ายาง
โอ้ไม่อ่ำไปนอนอยู่บนท่า
อู้ยางเป็นงวดแล้วเขายังเร็วออกเลย
นอก
เอออู้ยางบักไล่ทุกคนงวดสุดท้าย อันนี้เป็นน้ำยางกลิ่นนี้หุนแหงขนาดจะเอพอกี้
เออสบายดี
<laughs> เจอพอกี้ไอ้ยางพอกี้ว่ะ
นักเคยเด้
ว่าแล้วพ่อแล้วพ่อรถ
เอออันนี้มันบอม <laughs> เห็นเห็นเห็นหมวกกันยังหัวเป็นบอมเออจื้อแท้ไอ้ยางนะเคย
อย่างนะเคยนะค่ะ อืมนะเคยเอาออกนี่
เอออันนี้ยางพอน้องตุ๊กได้ไล่โลบ่นะเคย
เบายังหกสิบปลายไปได้หกสิบสามแต่เมื่อกี้นี้ได้บ่สี่สิบคนนั้นน่ะ
นั่งวะ เอาหกสามอ่ะ
อันจะเป่า
หาเนาะ
เออโลโลเขาเดินมือนี่นะ
ห้าเป่า
เออ
อันอันนี้เจ้าหนึ่งอันนี้ของเจ้านะเคยอันนี้
อืม
เออของไอ้คุด
อันนี้ของไอ้โคตรอันนั้นของเจ้า
ยางต่างกันดอกมันยางใหญ่มันก้อนใหญ่
ตัวใหญ่ได้อย่าง
อืม
อืม
มันต่าง
นี่มันไม่ยาก
อย่างสิบสิบเก้าเจ็ดหมื่นสิบเก้านี่ต้องหลาย
อันนี้ที่คดคดม่วงนี่
ไม่เป็นไร
โลนึงโลนึงเขาเดินมือนี่
ห้า
หกพันห้าว่ะ
เออโลหกพันห้า
เออ
มันมันแตกมันก้อนใหญ่มันบ่จีบ
โลหกพันห้าของแฟก็ยังบ่ได้สั่ง คือเป่าเข้าเลยเว้ย <laughs> เอาเข้ามาสิบอมอันนั้นอ่ะเออยุยุบ่ได้มา
อีแม่มาเลย
เออแม่อ่ำนอนอยู่พูน วันนี้อากาศดีได้มื้อนี้
บ่มีผู้จดนั่น กรรมกรเองเนาะ
กรรมกรเองเบิ่งขี้ยางทางนี้มัน น่าจะเป็นยางงวดแล้วติเนาะ อันนี้ก็เป็นยางชาวบ้านเอามาขายแต่ว่าอันนี้อู้คิดว่าน่าจะเป็นยางงวดแล้วนี่ที่เขาเจ้ายังบ่ทันได้เอาออกเทื่อ อันนี้เป็นขี้ยางงวดแล้วนี่ นี่ มันก็สีดำๆแหล่ๆส่วนยางนั้นน่าจะเป็นมางวดนี้ หลายขนาดที่เขายังบ่ได้เอาออก ก็คือยางนี้เขาเจ้าจะเอาไปส่งออกจีนทุกคนส่งออกจีนเอาออกทางอยู่หลวงน้ำทาประมาณนี้แหละตามที่สอบถามเพิ่นเข้ามา โลหนึ่งก็อยู่ที่หก หกพันห้าเนาะ หกพันห้าเดี๋ยวมาคูณเป็นเงินก่อนเท่าใด เดี๋ยว คูณเงินให้เบิ่งเนาะ หกพัน ห้าร้อยหารสามสี่ศูนย์ โลหนึ่งประมาณสิบเก้าบาทสิบเอ็ดสตางค์ค่ะทุกคน ถึกโลหนึ่งประมาณสิบเก้าบาท ราคาลงหลายลงประมาณ ลงเกือบสองพันพู้นน่ะ พอปกติแปดพันปลาย ลงเกือบสองพันสามพัน ตอนนี้แม่จัน
เอาจักงวดก่อน
ฮะ
สองวิกเนี่ยจักสองวิก แต่ก็เริ่มแตกยอดแล้วแตกยอดแล้ว ยางน้อยไปนะ
โอ้ยแถวนั้นเนื้อฮะเขาเริ่มสิลุ่น
อันแม่
เร็ว
แม่นางไข่ใช่ไหม ทำนั่นค่อยสิคิดเลย <laughs> บ่มีพัก
บ่บ่ปิดเลยมั้
ดาวไปสิคิดเลย
ปล่อยมันแตกยอดอ่อนแล้วนะ
อันนี้ขี้ยางพอน้องตุกงามขนาด
ว่า
เว้ยมันล่นลงแล้วมันก็จุ่มพร้อมน่ะ
จะเว้า เออแต่เป็นพร้อมแต่ว่าเราบ่อยากบังคับกันสิ
ขับรถผู้เขาคิดตลอดปีนะมีโอกาสคิดอีกสิบห้ามื้อ
แต่ว่าบ่แม่นเว้าก่อ มันเริ่มล่นไวกับเฮากำลังพวกนี้คิดกับเพิ่มมันได้เท่ากันก็เท่า
บ่พอแล้วเดี๋ยวนี้มันก็ยังบ่พอแล้ว
มันก็ลดลงลดลงลดลง
ลงนะลงเท่าละชิมเท่าละ
อืมมันลง ลดลงลง
มีเทื่อละสิบวะลงเทื่อนึง
โอ้โห ฟ้าลมอะทุกคนนี่อยู่ Oulongxan ลมลม แต่ลมบ่ได้ครบเลย นี่ทุกคน ตอนนี้ก็คือไปขายยางมาแล้วเนาะงวดสุดท้ายได้อยู่ สี่ร้อย สี่ร้อยสิบสี่กิโล ได้เงินอยู่สองล้านหกแสนเก้าสิบเอ็ดพันกีบเนาะ แต่ว่าหารสองปันครึ่งกันเนาะ หารสองกะได้อยู่อ่า ได้อยู่คนละหนึ่งล้านสามแสนสี่สิบห้าพันเพราะว่าหารสองให้คนที่มาขีดอยู่สวนเขาเนาะแล้วก็เป็นเงินไทยถึกอยู่หนึ่งล้านสามแสนสี่สิบห้าพันนั้นถึกอยู่สามพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ดบาทและส่วนอ่าสองล้านหกแสนเก้าสิบเอ็ดพันนี้เป็นเงินไทยถึกอยู่เจ็ดล้านเก้าแสนเอ้ยเจ็ดพันเอ้ยเจ็ดพันเก้าร้อยสิบสี่บาทแล้วก็ <laughs> อ่า เจ็ดพันเก้าร้อยสิบสี่บาทประมาณนั้นเนาะทุกคนเนาะราคายางกะอยู่ที่สิบเก้าบาททุกคนสิบเก้าบาทถ้าเป็นเงินกีบก็ถึงอยู่หกพันห้าร้อยกีบแล้วก็มื้อนี้ก็ไปเอาเสื้อหลังจากที่ไปขายยางแล้วแล้วก็ไปเอาเสื้อมาเด้เอาเสื้อแม่จันตัดชุดใหม่มึงดูชุดแม่จันอ่ะเขาซื้อให้จะโดนมาเลยเนาะ
อืม แม่น
อืม
อันนี้เป็นชุดแม่
อืม
แล้วก็
กับซิ้นใส่เบิ่งซิ้นแม่จันก่อน
อันนี้ก็ซิ่น
อันนี้ก็ซิ้นไหมเป็นงานดองลูกหมู่ทั้งทีต้องงามๆ
ซิ่น ซิ่นนี่อัน แม่นแต่อันลูกสาวซื้อให้เด้อเด้
นี่เขาก็ซื้อให้ว่ะตอนเดียววะ
เฮ้ยเอ้ยห้องอะเด้
เออเออลืมลืม
นี่แล้วตีนมันมันก็เข้ากับสีนี้เด้
เออเออแมนแมน
อ่า
อันนี้สุดอูเป็นสุดเก่าแต่เอาไปแปลง
ไปแปลง
แต่ มันมันอู้จ้อยลงแล้วมันหล่ม
แม่
อืม
มีสุดน้องอู
แต่ว่าสิ้นอยู่ในเฮือนพุ่นวันนั้นค่อยสิ
มาอยู่เฮือนบ่อนอันเฮาตู้แม่เด้อ
เอออยู่ลุ่มพุ่น ค่าตัดเครื่องกะบ่แพงทุกคนประมาณสี่ห้าร้อยบาท
แม่น
ประมาณนี้แหละแต่ของอู้เอาไปแปลงแปดพันกีบไปซื้อ
อันนี้ อันนี้แสนหนึ่งเนี่ยลูกแสนหนึ่งค่าตัดอืม
แสนหนึ่ง ลองไหนเสื้อเนี่ยทุกคนแพรนี่มันเขาจะเอิ้นแพรเก็ดป่าไหมเก็ดป่ามันจะนุ่งได้ดีทุกคนอู้เคยนุ่งอยู่
แม่นุ่งบ่ยอม
ซักน้ำกับซักแบบใส่แฟบอันนี้ก็ได้ซิ้นอันนี้ก็นุ่งง่ายซิ้นอันนี้นะ
แม่นแม่เห็นอันนางตูนเพิ่นซื้ออันไว้สุมาอันผู้ใหญ่อันงานดองชิ้นอันนี้หมดแหละ
อืมซิ้นอันนี้หมดเนาะ
อืม
นี่ก็ประมาณนี้เนาะเครื่องที่จะไปงานดองบ่ได้ไปเอามาลองเนาะบ่ได้ไปนุ่งลองเบิ่งเนาะ
มันก็ไปนุ่งอยู่เฮือนลุ่ม
อีแม่ก็ไปนุ่งลองปะอย่าไปนุ่งลองเบิ่งบัดนึงโอ้โหนี่นะคือเขาจะไปดองไปตัดเสื้อใหม่บ่ล่มวะ
ตัดเสื้อแล้วมาหลอกนะบ่บ่ได้ลง
บ่ล่มเนาะ
นี่เห็นบ่พอดีเออ
พอดีเนาะ นี่เสื้อกับซินอ่ะปิดมังอู้วันนี้นะอีหยังวะอันนี้เป็นชุดที่ตัดแต่ตอนดองมีเสื้อนุ่งแค่ข้างเดียวกันเลยแบบแล้วเดี๋ยวนี้อู้จ้อยเห็นบ่มันแบบ
ลูกลูกยับไปอีกหน่อยหนึงแม่สิเบิ่งซินลงมาหั่นนี่ซิน
ซินกระหลม
ซินก็ล่มแต่ว่าเป็นยันยิบข้อ
ปกติ
อืม
ธรรมดามันต้องพลิกแต่ว่าหลมหมด
นุ่งเครื่องอันนี้มันต้องไปทึกไฟแสงสี
มันต้องไปแต่งหน้าเขาหะนะ
แม่น
มันหลม
<laughs> มันล่ม
หลมแหงหลมแบบหลมอีหลีเลยเครื่องนุ่งหลมหมดประมาณนี้เนาะทุกคนเดี๋ยวมื้ออื่นกะต้องไปดองหมู่ละมื้ออื่นน่าจะตื่นแต่เช้าๆไปสวยเวียกอยู่ดองหมู่มันต้องไปแต่งหน้าเฮ็ดผมมาเดินเข้าแล้วมันจังสิงามทุกคนเฮานุ่งแบบนี้มันก็คือแบบโอ้คือเสียเส้น
แม่น
<laughs> <laughs> ประมาณมื้ออื่นก็สิไปดองหมู่แล้วประมาณเขาจะเฮ็ดแต่งานงานแรงอย่างเดียวเลย สู่ขวัญก็จะสู้ตอนสี่โมงแล้วก็ กะกินแล้วก็ฮับแขกอันเดียวเลยสิหั้นนะอื่นอูก็จะนุ่งเครื่องแต่ว่าก็จะแต่งหน้าแล้วก็เฮ็ดผมมาเดี๋ยวแหละจังค่อยไปสุดที่จะนุ่งมื้ออื่นก็ประมาณนี้เนาะ <laughs> ก็ประมาณนี้ที่จะนุ่งมื้ออื่นกะ จอแบน <laughs> เป็นคนบ่มีนมเด้อทุกคน นี่ นี่ประมาณนี้เนาะกับคลิปวิดีโอนี้กะลาทุกคนไปก่อนเนาะกับแม่จันเนาะโอ้ยผมเนี่ยมานี่กับบ่เป็นนามาละกะลาทุกคนไปก่อนนะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้อูกับแม่คลิปต่อไปเด้อบ๊ายบาย
บ๊ายบาย